ใจละมันเต้นตึกตักสั่งเป็นตา
กลับมาแล้วครับลูกทุ่งมาในเบรกนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาติดตามไทยชโยโหวตกันนะครับมาดูว่าวันนี้เนี่ยเพลงของใครจะได้แชมป์กัน
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ไปเข้าสตริงกันเลยดีกว่านะคะ มาแล้วมาแล้วนะ กับไทยชัยโยโหวต เออชอบ
ใครเป็นคนเลือกซาวอ่ะ
แต่ตัว
แต่ได้เลยเนี่ย
โหลดอะเล็กไปหน่อยนะ เอาแบบใหญ่กว่านี้ได้ไหมเออ
ใช่
จริง ๆ นะ
ดูไม่ลุ้นเลยอะ ดูแบบ เปิดเพลงใครก็ได้โหวตกันไปอะไรอย่างเงี้ย
มันเล่น
เมื่อวานนี้ครับเราได้บอกให้ได้ช่วยกันโหวตกันมาอยู่ทั้งหมด4เพลงด้วยกัน
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ตั้งแต่เมื่อวาน2 ทุ่มเป็นต้นไปโ
ค่ะ มีเพลงอะไรบ้างทวน
มีเพลง V1 นะคะ
อ้โหน่าทวนมา
ลมหายใจปลายด้ามขวานค่ะศิลปิน
ของน้องเดียวสุวรรณแว่นทอง
V2 นะคะ คิวต่อไป
วงกางเกง
V3 นะคะ แฟนเก่า
แฟนเก่าของยิ้มสุธิดา
ของยิ้มสุทธิดานะคะ แล้วก็ V4 ค่ะ คิดฮอดกอดบ่ได้
น้องเปาวลีพรพิมลนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วนะคะถ้าพร้อมกันแล้วนะคะไปดูเลยว่าผลโหวตในวันนี้นะคะใครจะได้เป็น MV ที่ถูกเปิดในรายการเรา
ไป ฟิวฟิว
โอ้โห
โอ้ ยไล่บอกว่าเรียงลำดับ <laughs> เรียงลำดับเลยอะ
น้องเดียว
แต่แฟนเก่ากับคิดฮอดกลับมาได้ที่สูสีกันมากเลยนะครับดูดิ
ใช่แล้วนะคะขอแสดง
ห่างกันไปแค่แต้มเดียวเองอ่ะ
แต้มเดียวเอง
ความยินดีกับน้องเปาเปาวลีด้วยนะคะแล้วเราก็มีต่อสายให้เปาวลีโฟนอินเข้ารายการเราด้วยนะ
ใช่ค่ะ อู้
ถูกต้องสำหรับ
ว้
คะ
แชมป์นะสำหรับแชมป์ประจำวันของเราในวันนี้
าว
เอาไปคุยกับเปาวลีดีกว่าเนาะ
น้องเปาอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดี
เปา เปาจ๋า
สวัสดีครับน้องเปา
ค่ะเปา
สวัสดีครับ
ดีใจ
สวัสดีค่
เน
ดีใจด้วยนะคะ
ะ
่
เปาวลี
สวัสดีพี่เต้เต้นะคะ พี่ปุยฝ้ายแล้วก็พี่เอ็มเจด้วยค่ะ
ขอบคุณมาก
จ้า
จ้า
ขอบคุณมากนะครับ
เป็นยังไงบ้างอยากจะขอบคุณแฟนๆที่ช่วยกันโหวต MV ของเปามะ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับไทยชัยโยนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกทุ่งเมาส์มันด้วย แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ร่วมโหวตให้กับเพลงคิดฮอดกอดบ่ได้ด้วยค่ะ
นี่นะจ๊ะตอนนี้ทำอะไรอยู่คะเปา
อืม
วันนี้ได้พักค่ะ พรุ่งนี้ เริ่มถ่ายภาพยนตร์เรื่องมนต์เพลงรวมพลคนลูกทุ่งเงินล้านค่ะ
อ๋อที่มีนักร้องลูกทุ่งแบบแน่นๆเลยไปร่วมกันแสดงในเรื่องนี้นะครับผม
ค่ะ
ถ่ายไปเยอะยังคะเปา
อันนี้เป็นไทยคิวที่สองค่ะ
คิวที่สอง
อ๋อคิวสอง
น้องเปาได้รับบทเป็น
เอง
ค่ะ
อะไรครับผมเรื่องนี้
ก็แต่ละคนจะรับบทเป็นตัวเองทุกคนเลยค่ะ รับบทเป็นเปาเนี่ยแหละค่ะ
อืม
รับบท
<laughs> เป็น
โอ้
เป็นเปาเนี่ยนะคะยากเนอะรับบทเป็นเปา
เปาด้วย
ตัวเองด้วยนะ
เนี่ย
ค่ะ ก็จะให้เห็น character ของแต่ละคนค่ะก็คือแบบรวมคนลูกทุ่งแบบว่าเยอะมากๆเลย
อืม ใช่ไหม
ทุกค่ายมารวมกันค่ะ
โอเคถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวยังไงต้องไปอุดหนุนแน่นอนนะ
โอ้โห
ครับ
คะ
ได้ค่
ผม
ขอบคุณน้องเปาด้วยนะคะ
ะ ค่ะ ขอบคุณ
ครับ
จ้า
พี่ๆค่ะ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ได้พักวันเดียวเนาะแต่วันอื่นๆนี่นั้นตลอด
ได้พักวันเดียว
วันอื่นนั้นก็
นะฮะ
อืม
ดีได้พักบ้าง
พักบ้างอะไรบ้างให้
ครับผม
นะคะ
น้องเขาพักบ้างเถอะ
ใครที่ตามอินสตาแกรมของพี่ฮายอภพรจะเห็นว่า
อือฮึ
ค่ะ
พี่ฮายถ่ายคลิปแบบช่วงที่แบบถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ออก
ครับ
โอ
มาอยู่แล้วในเรื่องนี้พี่ฮายเขาก็จะต้องเป็นคู่ปรับกับ
้
สุนารีราชสีมา
ว้าว
อืม
เขาจะแบบไม่กินเส้นกันอะไรอย่างเงี้ยเออคือแค่เห็นก็ตลกแล้วว่าเพราะพี่ฮาย
อ๋อ
<laughs> คือบทพี่ฮายจะเล่นไม่ว่าจะละครหรือภาพยนตร์พี่ฮายเล่น
ก็ขำอ่ะ
พี่ไฮเขาเต็มอ่ะ
เต็ม พี่ฮายเต็มอ่ะเขาจ้าง100พี่ฮายเล่นได้แสนอ่ะ
อ่า
แค่สำเนียงการพูดของพี่ไฮพูดออกมาก็แบบก็ขำแล้วอ่ะ
อืม เออ
คือด้วยประสบการณ์และความเป็นมืออาชีพของแกคือตอนนี้มัน professional ไปแล้วอะตอนเนี้ยนะฮะ
เออ เออ ใช
แล้วยิ่งได้รับบท่เป็นตัวเองด้วยอ่ะพี่ฮาย้ไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบ
โอ สนุกแน่
เต็มที่มากๆนะคะก็เดี๋ยว
ใช่ไหม
อ่ะก็รอติดตามแล้วกันไม่รู้ว่าใครจะมาโปรโมทด้วยอาจจะมีมาแวะ
ก็ติดตามกันละกันรอถ่ายเสร็จ
ครับผม
เวียนมาโปรโมท
อ่า